สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ
นี่คือเกมโชว์ที่ตื่นเต้นและเร้าใจที่สุดในประเทศไทย เพราะนี่คือตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะสิบนักสู้ของเราได้นะครับรับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวดรไมเออร์ นักสู้ชุดใหม่ประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราไปทักทายดารานักสู้คนแรกกันก่อนดีกว่านะครับคุณแม็กกี้อาภา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณแม็กกี้เคยมาเยือนตกสิบหยิบล้านแล้ว
เคยมาตกแล้วค่ะ
รู้สึกยังไงครับคราวนั้น
โอ้ยเป็นความทรงจำที่ฝังไว้ในหัวเลยค่ะ ไม่รู้ลืม ไม่รู้ชาติหน้าเกิดมาก็คงยังไม่ลืมค่ะ ใน feel นั้น
อ่านะครับตอนนี้ติดตามผลงานแม็กกี้ทางช่องเจ็ดสีได้เรื่องอะไรบ้าง
ครั้งหนึ่ง ตอนนี้นะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์เก้าโมงเช้าค่ะ เรื่องแหวนปราบมารค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีภาพยนตร์เรื่องดารามซาร่าความรักแห่งศรัทธา
ติดตามกันได้แล้ววันนี้เตรียมตัวมายังไงคราวที่แล้วตกไปแล้ว
ได้ค่ะ ค่ะ
มีไปอ่านอะไรมาเพิ่มเติมไหม
เราคิดว่าเราเราเรามีความสามารถอยู่ วันนี้แหละค่ะที่เราจะออกมาจริงๆนี
โอ้โห วัน่นี้เลย
วันนี้แหละ
พิสูจน์กันเลยวันนี้
พิสูจน์กันวันนี้เลยวันนี้ก็ปล่อยเป็นช่วงปล่อยของจริงๆ
เอาล่ะต้องมาลุ้นกันว่าจะปล่อยของหนักขนาดไหนนะครับขอให้แม็กกี้โชคดีนะครับวันนี้
ค่ะ ถูกต้อง ขอบคุณค่ะ
ทักทายดารานักสู้อีกหนึ่งท่านนะครับคุณแก้มบุ๋มปรียาดาสวัสดีครับ โอ้โหเสียงกรี๊ดกราดดังเลยต้อนรับมาเยือนครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
ฮะมีการศึกษามีการดูอะไรไหม
มีการดูบ้างค่ะ มีดูแบบว่าเทปก่อนๆว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็
ครับ อ่า
เรื่องความรู้เนี่ยคือเตรียมมาพร้อมอยู่แล้ว
พร้อมอยู่แล้ว
พร้อมอยู่แล้ว
โอ้โหหน้าตาดูพร้อมมาก
อุ้ยมีความแขวะไม่ได้เราต้องเป็นทีมเดียวกันสิ
เออเราทีมเดียวกันร่วมมือร่วมมือ
ไม่ได้
พร้อมมากใช่ไหมฮะ
พร้อมมากๆเลยค่ะ แต่ยังไม่ตกตอนนี้นะคะ
ยังไม่ตกสิเพราะยังไม่ได้ดวลกัน
ยังไม่ตกนะคะ ใช่ค่ะ
อันนี้ตกไม่ได้นะคะผ้าม่านมาแพงมาก
โอ้
ผ้าม่านมาแพงมากค่ะ
ไหนไหนผ้าม่านไหน
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
สั่งตัดเป็นแสน
กาง อันนั้นกางเกงไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าได้ inspiration มาจากผ้าม่านที่บ้าน แล้วก็มุงลวดที่บ้านค่ะ
อ๋อนี่ไปยืนตรงกำแพงนี่ดูไม่ออกเลย
ดูไม่ออกค่ะมาพร้อมกับแม็กกี้ค่ะที่เป็นผู้ผูกผ้าม่านค่ะ
ใช่ อันนี้มาคู่กันค่ะ อันนี้ไว้ผูกผ้าม่าน
นี่อย่าเดินไปบ้านใครเลยนะผ้าม่านกับผู้หายหมดเลย
หายหมดค่ะ
ใช่บ้านจะร้อนมากค่ะ ไม่มีม่านกัน
อ๋อเหรอครับโอ้โหอ่ะแล้วตอนนี้ผลงานของแก้มบุ๋มทางช่องเจ็ดมีอะไรบ้าง
ตอนนี้มีกำลังถ่ายละครเรื่องคุณชายไก่โต้งอยู่ค่ะจะได้ชมกันเร็วๆนี้ค่ะ
เอาล่ะครับอ่ะยังไงวันนี้ขอให้คุณแก้มบุ๋มโชคดีแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เอาละ เอ๊ะวันนี้ท่านผู้ชมอาจจะงงๆนะครับมองไปยังว่างอีกสองที่เอ๊ะว่างเว้นไว้สำหรับใครกันผมขออนุญาตเปิดตัวนักสู้ประจำรายการคู่ใหม่ คู่นี้รับประกันเลยนะครับเรียกว่าความรู้แน่นนะครับเสียงหัวเราะไม่ต้องห่วงเลยสองคนนี้มาเต็มแน่นอนนะครับไปพบกับพวกเขากันเลยกับฟรอยด์ณัฐพงษ์และจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้ม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณทักกันอีกนานไหมฮะ
อ๋อโทษโทษครับผม
ฮะ
พอดีแฟนคลับมานั่งรอดูกันเต็มแล้วเพราะว่านี่ถือว่าเป็น คือถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราสองคนเนี่ยมาประจำการที่รายการนี้ครับ
ครับผมโอ้โหนี่เปิดตัวนี่ถือว่านักสู้ประจำรายการคู่ใหม่เลย
ถูกต้องครับ
เออไม่ทราบว่าผมตัดสินใจถูกไหมฮะ
อ่ะถูกต้องแล้วครับบอส
อ๋อเหรอฮะ
ครับผม
คุณนี่คราวที่แล้วนี่รอบควิกลาวนี่ข้อแรก
ครับ
ไปเลย
แต่แต่จะไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นอีกแล้วครับ
อ๋อเหรอ
ผม ผมจะไม่มีข้อเดียวแล้วตกลงไปเลย
ไม่มีอ๋อจะเป็นหกเจ็ดข้อ
อ๋อ
ก็เป็นสองข้อแล้วตกฮะ
อ๋อเพิ่มมาแค่ข้อเดียว ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับและพี่เอครับเพราะว่าเราสองคนเนี่ยเราสองคนมาแบบมาจริงๆมีสโลแกนประจำตัวด้วยครับผม
อ๋อมีสโลแกนด้วย
ถูกต้องเรามาเราเตรียมมาเป็นอย่างดีประมาณสองเดือนด้วยกันสำหรับรายการนี้
เชิญเลยอ่ะไหนสโลแกนคุณสองคน
จัดไป
สโลแกนของเราสองคนนะครับจิ๊บฟรอยคอยพิทักษ์
เดือนเดือนกว่าได้แค่นี้
ได้แค่นี้ครับ
อย่างนี้ผมให้เวลาคุณสองคนอีกสักปีหนึ่ง
อ๋ออยู่ในรายการ
ไปคิดเงียบๆเลยแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่
โอ้ให้โอกาสเราสองคนนะครับเทปแรกเองครับผม
อ๋อเหรอฮะ
โอ้ครับผมครับผม
แต่รับรองเราจะปกป้องเงินล้านให้ได้ครับพี่เอครับ
ความรู้แน่นไหม
แน่นครับ
คุณล่ะ
แน่นมากครับ
งั้นต้องพิสูจน์กัน
ครับผม
พร้อมไหมครับคุณทั้งสองคน
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมเชิญประจำที่กันเลยครับ เอาละครับประจำที่กันเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปพบกับผู้เข้าแข่งขันในวันนี้ดีกว่าคนนี้นี่ต้องบอกเลยนะครับเป็นนางร้าย inner แรงมากนะครับเล่นร้ายได้ทุกแบบทุกบทบาทเลยร้ายจนกระทั่งตอนนี้คนทั้งประเทศอินมากๆอยากเจอตัวเป็นๆไปพบกับเขากันเลยกับคุณกระติ๊บชวันกร
โอ้โห อะลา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 ลองลองลีลองลองปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปั๊บเย่ในละครกว่าจะเป็นตัวร้ายนะครับ
ค่ะ
แต่ในอกข้างซ้ายมีแต่ตัวเธอครับ เอาแล้วดังมาก
ฟอยฟอยฟอยอย่ากลับไปกลับมาสิ
คุณ โอเคโอเคโอเค
ผู้หญิงไม่ใช่ของเล่นนะฟอย
สนับสนุนโดยข้าวโพดอบกรอบทวิสโก้ โคโรล่าอัลติส เอสโคลา สนับสนุนโดย ยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเก t สบู่สารสกัดดอกทับทิมจากจอร์นสัน อาหารเช้าเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียล whole grain ชุดนักเรียนน้อมจิต
ไปพบกับเขากันเลยกับคุณกระติ๊บชวันกร สวัสดีครับ
โอ
ขึ้น้มาแล้วดูท่าทางเขาเยื้องย่างขึ้นมานี่มีพลังมาก
ครับ
นะครับเขาจะตบผมไหมฮะเนี่ย
อ๋อไม่ครับผมเล่นในในละครครับในละครเป็นตัว
อ๋อเหรอฮะ
ก็เมื่อกี้แบบพี่เออุตส่าห์พูดเปิดมาซะแบบโห
ร้าย
อ๋อใหญ่
หนูโปรไฟล์ดีเลย
เออนะฮะ
ค่ะ
อันนี้จากบทเจ้านางตองนวล
ค่ะ
ทุกคนตอนนี้นี่แม่ค้านะครับตามตลาดอยากเจอตัวมากเลยนะฮะรู้สึกเวลาเราเดินไปไหนมีคนแบบอยากจะทำร้ายเราไหมฮะ
ค่ะ ก็มีอยากเออบอกทุเรียนมีไหมทุเรียนมีไหมเขาก็จะแซวในตลาด
อืมนะครับแล้ว feedback ของบทนี้เป็นไงบ้าง
ก็ทำชื่นใจค่ะพี่เอเหมือนกับว่าเกิดใหม่อีกครั้ง
อืม
กลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่ง
ด้วยฝีมือของเราเลย
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
นะครับร้ายมากๆเลยร้ายแบบอินมากๆ
มารายการทำไมไม่เอาหมวกครอบผมออกก่อนล่ะครับเนี่ย
อันนี้ไม่เป็นสไตล์ค่ะเป็นสไตล์
อ่าเป็นทรงผม
เอาไปสไตล์
เป็นเปียค่ะ
อ่า
ค่ะ
อันนี้ถักตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเพิ่งเสร็จ
แล้วนี่หัวหัวคุณตกถังสีที่ไหนมาคะ อ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
อันนี้มาจากงานเพชรโชว์เหรอคะ
อะไรนะฮะ
มาจากงานเพชรโชว์เหรอคะ
จะเออเพชรเพชรโชว์งานอะไรวะ
เพชรเพชรแปลว่าสัตว์เลี้ยงอ่ะเพชรแปลว่าสัตว์เลี้ยงเพชรโชว์
อ๋อใช่ครับพอดีมีใบโอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่หมา
คุณชอบใจโอ้ตายแล้วคือเขาชอบอำคุณนะครับ
มีแซวก่อนด้วย
ฟอยทำไมไม่ช่วยจิ๊บเลยอ่ะ
เออในละครควรจะเป็นตัวร้ายนะครับ
ค่ะ
แต่ในอกข้างซ้ายมีแต่ตัวเธอครับ นี่เจอประเด็นกลับครับ
เป็นไง
แพลวแพลวแพลวได้ยินไหม
อันนี้เรียกว่าเป็นบทบาทในรายการ
เป็นบทบาทคือเอามาอำเล่นไม่มีอะไรเราไม่ได้คิดอะไรมากครับ
อ๋อเฮ้ยแต่เราทีเราก็คิดจริงนะ
อ้าว เนี่ยแล้วหน้าเราออกด้วยดิเราเราเล่นแล้วเราหงอยด้วยดิเนี่ย เนี่ย
เฮ้ยถ้าไม่ชอบอย่าให้ความหวังกัน
นี่ โอเคครับผม
เอาล่ะต้องมาลุ้นกันกับกระติ๊บพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับกระติ๊บชวันกร สิบนักสู้ที่อยู่รอบตัวคุณกระติ๊บคุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งแรกของคุณครับ
ท้าทายอ่ะเลือกเบอร์สี่ค่ะ
เลือกหมายเลขสี่
มา
ค่ะ
มาเลย เปิดฉากเลยมา
อ่า
มาเลยกระติบ
เลือกเขาคนแรกเลย
ครับ
ทำไมฮะ
ถ้าเกิดเขาออกไปหนูคงจะมีสมาธิมากขึ้นค่ะ
เอาแล้วไอ้ชิวาว่าหมากระเป๋าแล้วฮะ
เขาน่ารัก
เอา
นั่นไง
อ้าว ฟอย
เอาแล้วดราม่า
ฟอยฟอยอย่าฟอยอย่ากลับไปกลับมาสิ
แขนคุณ
โอเคโอเค
เออ
ผู้หญิงไม่ใช่ของเล่นนะฟอย
โอเค
เขาทะเลาะกับแฟนก่อนมาแข่งหรือเปล่าวะ
เอาละเลือกมาแล้วมีอะไรอยากจะบอกกระติ๊บหน่อยไหมเขาเลือกคุณมาเป็นคนแรกเลย
คุณมีสามผ่านผมอาจจะทำให้คุณหายไปสามผ่านเลยก็ได้นะครับ
โอ้โห
เออลืมคิดข้อนี้อ่ะพี่เอ
อืมเอาละสิเลือกมาแล้วและนี่คือการดวลครั้งแรกของกระติ๊บชวันกร
โอ๊ยกลัว
นี่คือก้าวแรกสู่เงินล้านของคุณกระติ๊บชวันกรนะครับส่วนคุณฟรอยนะครับนักสู้ประจำรายการของเราสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทมาลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งแรกคำถามแรกเริ่มที่คุณฟรอย
ครับ
ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับต้มยำกุ้งพัทยาสงกรานต์
นี่เรียกว่าเป็นอาหารประจำชาติไทยเลยครับผมประเทศไทยครับ
ถูกต้องครับ
นี่ครับ ครับ
เวลาเขามีความมั่นใจนี่เขาแบบค่อยๆไล่ทีละสเต็ปได้
ใช่ เราต้องให้ความรู้ไงพี่เอครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนดูอาจจะดูแล้วบันเทิงอย่างเดียวต้องได้ความรู้ติดมือกลับไปด้วยครับ
ครับ ครับ กลับมาที่คุณกระติบนะครับ
ค่ะ
ตั้งสติให้ดียี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับปักกิ่งเหมาเจ๋อตุงติ่มซำ
เอ่อ อันนี้มันเป็น เหมือนกันเลยนะคะมันก็เป็นเอ่อ เป็นของชนชาติหนึ่งนะคะของชาติชาติหนึ่งปักกิ่งนี่ไม่น่าจะใช่หมาไม่ใช่น่าจะใช่พี่จุ๊บจิ๊บนะคะเมาเจอตุงงั้นตอบจีนแล้วกันค่ะ
โอ้โห อุ้ยโอ้โห
ถูกต้องครับ
แล้วพี่เขาแบบ ข้ามไปสุดท้ายด้วยอ่ะ
ค่ะ
เล่นถึงทางนู้นกระเทือนถึงทางนี้
อ๋อ
เขาคิดถึง
ครับ
เล่นซะคุณจุ๊บจิ๊บหงอยไปเลย
ใช่
นะครับ
โอ้คนนี้น่ากลัวจริงครับคนนี้เขาแบบว่าเอาซะเราหงอยไปเลยนะฮะ
นั่นนะสิเอาล่ะกลับมาที่คุณฟรอยดีกว่าตั้งสติให้ดีนะครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
เอาล่ะ
เกอิชาซูโม่กิโมโน
เกลียดเสียงหัวเราะ
เซมาเซ เซมาเซ
อะไร
ตอบมาเซ ญี่ปุ่นเซ
ถูกต้องครับ
แน่
หมั่นไส้มากเลยอ่ะพี่เอ
คือตอนนี้ดูเหมือนแบบไม่ได้แข่งกันที่การตอบแล้ว
ครับ
แข่งกันที่ลีลาการตอบมากกว่ามากกว่านะฮะลองดูกระติบกันบ้างลีลาจะเป็นยังไงในการตอบคำถาม
ลีลาแล้วตรงนี้ โอ้โหโอ้โห
ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ มหาตมะคานธีรูปีเลลาดัก
โอ้อีนี่ยากมากเลยนะจ๊ะอีนี่ขอตอบว่าอินเดียแล้วกันนะจ๊ะ
ถูกต้องครับ
เอาเว้ย แม่ เครื่องติดแล้วเว้ยเครื่องติดเครื่องร้อน
เฮ้ย
มา
เขาเล่นเสียงด้วยว่ะฟอย
อ่าเรารู้ทาง
วัดกันที่ลีลาจริงๆแล้วนะครับตอนนี้กลับมาที่คุณฟรอยนะครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ พรีเมียร์ลีก The Beatles Stonehenge
สโตนเฮนจ์นี่คือถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลยนะครับของประเทศนี้ซึ่งประเทศนี้คือประเทศที่หลายๆคนดูฟุตบอลของเขาเป็นลีกใหญ่คือพรีเมียร์ลีกนั่นคือประเทศ
ครับ
อังกฤษครับผม
ถูกต้องครับ
หากล้องด้วยเป็นไงหากล้อง ผมสองวิอ่ะสองวิอ่ะดูสองวิอ่ะ
ได้ได้เอาเอาอย่างนี้ก็ได้พี่พลอย
สองวิ เออ
ผมว่าก่อนจะแข่งจบได้ผลแพ้ชนะคงมีตบกันก่อนแน่ๆนะฮะโอ้โหกลับมาที่กระติบกันบ้างดูลีลากันยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ
คือ
โดนัลด์ทรัมป์ฮอลลีวูด
Oh my God, it's so exciting. It's the like, it's the dream of the land. สหรัฐอเมริกาค่ะ
ถูกต้องครับ
โอ้
กลับมาที่คุณฟรอยครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เบนิโต มุสโสลินีเวนิส
อิน
สนับสนุนโดยวัสลินดิฟลิสโตโลชั่น ซัมซุงกาเล็กซี่เอ ลิโพมั่นใจคุณทำได้
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่ในการดวลครั้งแรกของคุณกระติบชวันกรกับนักสู้ประจำรายการของเราคุณฟรอยณัฐพงศ์กลับมาที่คุณฟรอยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
ครับ
เบนิโต มุสโสลินีเวนิส
อินอินเดียคือผ่านไปแล้วแต่อันนี้คือเวนิสเนี่ยคือ Buongiorno Buongiorno สปาเกตตีอินตาลี อินตาลี
ถูกต้องครับ
แย่ แม่ กว่าจะเฉลยผมก็เอ๊ะใช่ป่าวะ
ไม่ผมชอบดูคนมั่นใจไงก็เลยค่อยๆเฉลย
ครับ
หนูชอบหนูชอบหน้าน้องหนูมากเลยแก้มบุ๋ม
อ่าแก้มบุ๋มทำหน้าไง
อ๋อลุ้นตามใช่ไหมฮะแก้มบุ๋มลุ้นตาม
ลุ้นค่ะลุ้นค่ะเป็นกำลังใจให้
หรือว่าไม่ได้หมั่นไส้อะไรใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่ค่ะ
วะ เสียง
เสียงสูงปี๊ดเลยอะ
เออตัวตัวสูง
กลับมาทางคุณกระติบกันต่อเลยนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ มิวนิก Oktoberfest
โอ้ยตายแล้วติ๊บชอบกินไส้กรอกมากเลยค่ะ ของประเทศเยอรมนีค่ะ
ถูกต้องครับเยอรมนีนะครับ ลีลาไม่เป็นรองกันเลยกลับมาที่ฟรอยกันบ้าง ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ กงยูคิมบับ
กงยูคิมบับเป็นน่าจะเป็นภาษาเกาหลีเกาหลีเหนือคือไม่ได้ต้องเป็นเกาหลีใต้แน่ๆเลยคิดว่าน่าจะเป็นเกาหลีใต้
ถูกต้องครับ
ครับผม อันนี้คือพ่น
แม็กกี้
เริ่มแบบว่าเริ่มลั่นๆไปเรื่อยๆแล้วเริ่มเอ๊ะใช่ป่าวะตัวเริ่มเยอะขึ้นต้องเริ่มแพร่มๆไปก่อนครับ
กลับมาที่คุณกระติบนะครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับเฝอ บันหมี่ซาปา
โอ้โหแน่นอนค่ะว่าประเทศนี้นะคะเป็นประเทศที่ผู้หญิงหุ่นดีกันมากเลยนะคะเพราะว่าเขาจะบริโภคผักกันเยอะค่ะแล้วก็เป็นประเทศที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านเรานะคะ
ครับ
นั่นก็คือเวียดนามค่ะ
ถูกต้องครับโอ้ย
มันเพลินนะเวลาฟังเขาเพลิน
เนาะ
ค่ะ
เพลิน
มันจะเพลินกว่าถ้าตอบมาแล้วมันไม่ใช่เนี่ยมันจะเพลินมากเลย
ซึ่งเราก็เคยมีอยู่หลายๆครั้งที่เราเป็นอย่างนั้น
เออ นะฮะต้องระวังกันนิดนึงนะฮะการอธิบายยาวๆเนี่ยต้องระวังกันหน่อย
นะครับผม ครับ ครับผม
นะฮะแต่ตอบถูกจนได้ว่าเวียดนามกลับมาที่คุณฟรอย ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เนมาคานิวัล
บอใบไม้รอเรือบา บาซิล บาซิล
ถูกต้องครับบราซิล
โอ้ ยเก่ง
บราซิล
ให้ทำไมคราวนี้ดูรีบตอบล่ะครับ
อ๋อเพราะว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่ใช่บราซิลก็ได้เพราะมันมีอีกหลายประเทศที่เราอาจจะไม่รู้จักครับผมสบตาให้
ครับอย่าไปเสียสมาธิกับเขานะครับคุณกระติบคำถามต่อไปอยู่ที่คุณยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับลีกวนยูเมอร์ไลออน
ค่ะค่ะ โอ้แน่นอนค่ะ ประเทศนี้เนี่ยนะคะก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านเรานะคะแล้วก็ติ๊บเองก็โตที่มาเลเซียด้วยเนาะอันนี้ก็ถัดไปอีกนิดนึงก็คือสิงคโปร์ค่ะ
อุ้ย มาโห
ถูกต้องครับสิงคโปร์นะครับ อ๋อคุณกระติบนี่โตที่มาเล
ใช่ค่ะคุณแม่เคยเปิดร้านอาหารที่มาเลเซียค่ะ
ความรู้แน่นแบบนี้ฟรอยหนักใจเลยทีเดียว
หนักใจครับเพราะว่า
กลับมาทางคุณแล้ว
เอาล่ะ
ตั้งสติให้ดี
ครับ
ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ มิชลินสตาร์ชองเซลิเซ่
บองจูไอ้ กระหม่อมทะเลวูเออครัวซองเออกูปัวขี้กูปัวขี้
อ่ะ
แล้วนะฮะ
อ่า
ฝรั่งเศสครับ
ถูกต้องครับ
เลือกผิดคนจริงๆพี่เอเลือกคนบ้ามาเล่นด้วย
นะ
อ้าวเราเป็นการให้ความรู้ครับพี่กระติบครับ
อ๋อค่ะ
ดึง
อ่า
ค่ะ
ไปเรื่อยๆครับ
เอาล่ะเขาตอบถูกจนได้
เราจะได้รีแลกซ์ไงไม่ต้องเครียดรีบเล่นกันเราได้อยู่ด้วยกันนานๆครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะค่ะ
เอาล่ะจะนานไม่นานมาวัดกันที่คุณกระติบเลยแล้วกันยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ ลาโตมาติน่า มาดริด
โอ้ตายแล้วตายแล้วผู้ชายประเทศนี้หล่อมากเลยค่ะติดใน top top list ของติ๊บเลยว่าโอ้โหอยากไป สเปนค่ะ
ถูกต้องครับ กลับมาทางคุณฟรอยนะครับตั้งสติให้ดีนะครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับคริสโตเฟอร์โคลัมบัส
คริสโตเฟอร์โคลัมบัสนี่เขาไปค้นพบ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าน่าจะเป็นโค โคโยตี้นี่ไม่น่าใช่นะครับผม โคลัมเบียโคลัมเบีย
ถูกต้องครับโคลอมเบียครับอ่า
โคลัมเบีย
โอ้โห
เราก็ดึงน่าดู
เอาละครับกลับมาที่คุณกระติบกันต่อเลยครับ
ผ่านไปได้ครับผม
ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ บ๊อบมาเล่
โอ้ยตายแล้วติ๊บชอบเพลงของพี่บ๊อบมาเล่มากค่ะต้องพานามาค่ะ
ไม่ใช่ครับ
อะไรวะ
ไม่ใช่ครับ บ๊อบมาเล่
ผ่าน
ผ่านครับกลับมาที่ฟรอยครับบ๊อบมาเล่
อาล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 องอาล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 องลองลีลองลองปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปั๊บเย่สิบสี่สิบสี่สิบสามสิบสองจ้าจ้าจะไม่กล้า
ถูกต้องครับจาไมกาจาเมกาก็ได้
อุ้ยโอ้โหครับผมเอาไว้หนึ่งผ่านแล้วเว้ยเพื่อนเพื่อนหนึ่งผ่านแล้วเพื่อนเพื่อน
เอาแล้ว
เพื่อนเพื่อนหนึ่งผ่านได้แล้วเว้ย
สมศักดิ์ศรี
ครับ
นักสู้ประจำรายการ
จาไมกาครับผม
จาเมกา
โอ้โห นี่ถ้าเขาร้องเพลงแล้วเขาก็ตอบปานามาอีกทีจะฮามากเลยนะ เอาล่ะถือว่าตอนนี้คุณกระติบเพียงพล้ำไปแล้วใช้ตัวช่วยไปแล้วหนึ่งครั้งและที่สำคัญคุณฟรอยสามารถตอบได้ด้วยคำถามต่อไปอยู่ที่คุณกระติบเอาล่ะครับการดวลครั้งนี้เรียกว่าสนุกสนานทีเดียวยังไม่รู้ผลแพ้ชนะต้องมาตามลุ้นกันต่อในวันต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณลอรีเอเครื่องดื่มเปปทีนวาสลีนยูโรเค้กเอสโคลาเนสเล่โกโก้คันซีเรียลโฮเกรนแป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัมแบรนด์รังนกแท้ยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกลชุดนักเรียนน้อมจิตและน้ำยาปรับผ้านุ่มคอมฟอร์ตน้ำเดียวครับ เอาละครับมาตามลุ้นตามเชียร์นะครับคุณกระติบชวันกรได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ นึกอะไรได้พูดออกมาครับ
ผ่าน
ผ่านครับเอาละครับตอนนี้นะครับคุณกระติบนะครับใช้ตัวผ่านครั้งที่สองไปเรียบร้อยและคุณฟรอยตอบได้ด้วย
เขาคงจะเอาทุกอย่างของหนูไปจริงๆอ่ะน่ากลัวจริงๆคนนี้